Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
มานราธิวาสคราวนี้ผมได้รับประสบการณ์ใหม่ครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใช้แกะเก็บข้าวตามแบบคนปากใต้ ผมได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้าน ยามที่มือเขาได้สัมผัสกับรวงข้าว รอยยิ้มที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก หากย้อนไปเกือบ สี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ ในฐานะของคนที่เคยกินแต่ข้าว ไม่เคยลงมือปลูกข้าว ผมเลยไม่รู้หรอกครับว่าความยากลำบากของชาวนาเป็นอย่างไร ผมคิดว่าแค่มีดิน มีน้ำ ก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์แล้ว น่าจะปลูกข้าวได้ไม่ยาก แต่พอได้พูดคุยกับอาจารย์ดิลกสิริวัลลภ ล่ามถวายงานแปลภาษามาลายู แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การยอมรับ
ก็ได้รู้ว่าที่จริงแล้ว
อย่างอัตโนมัติยังไม่มีใครมามา
การมีน้ำ ก็ไม่อาจช่วยให้เกษตรกรเพาะปลูกได้
มาต่อรองใช่ไหม ความผูกพันเหมือนกับเป็นญาติเป็นที่อื่นเป็นปัญหาว่าโอ้ประชาชนเดือดร้อนด้วย แผ่นดินดินแห้งแล้งแตกระแหงไม่มีน้ำอะไรต่ออะไรให้พระองค์หาน้ำมาให้ แต่ที่นี่มันเป็นปัญหาที่ว่ามีแต่น้ำเหลือและโดยเฉพาะพื้นที่ที่ซีกหนึ่งอยู่พรุอีกซีกหนึ่งเป็นแม่น้ำเนี่ยอย่างบริเวณอำเภอสุไหงโกลกอำเภอตากใบเนี่ยโอ้โหเนี่ยท่วมหนักเลยเพราะน้ำจากพรุก็ไหลมาน้ำจากตากจากแม่น้ำสุไหงโกลกก็ไหลมาอันนี้เป็นต้นฉะนั้นจะต้องแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะบรรเทาน้ำเนี่ยออกให้เร็วที่สุดไม่ให้เสียหายทางด้านทางด้านการเกษตรทางด้านข้าว
พี่อัชลาเล่าเลิศเล่าถึงเหตุการณ์ตอนสมัยที่เธอยังเด็กให้ฟังครับ ว่าประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่บ้านเกาะสะท้อน ด้วยเพราะพื้นที่ที่นี่อยู่ใกล้ทะเลและมีน้ำล้อมรอบ อีกทั้งอยู่ติดกับแม่น้ำโกลก พอถึงฤดูฝนน้ำก็จะไหลเข้าท่วมทุ่งนา หากช่วงไหนที่น้ำทะเลหนุน ก็จะยิ่งทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น พอถึงฤดูแล้งก็จะเกิดปัญหาน้ำเค็มทะลัก ปริมาณน้ำจืดน้อย และบางครั้งก็ขาดแคลนน้ำ ทำให้ต้นข้าวที่ชาวบ้านปลูกเสียหาย
ก่อนนั้นตอนนั้นพี่อายุแค่สิบสามปีเองนะคะที่ที่เกิดเหตุการณ์ก็พศสองพันห้าร้อยสิบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมัยนั้นนะน้ำท่วมใหญ่มากเลยท่วมหมดทั้งเกาะทั้งวัวทั้งควายนี่ลอยเลยพ่อมารับตอนเช้าพ่อบอกว่าเออ
ท่วมแบบขนาดไหน
เราพวกเรารอดตายแล้วเออมีข้าหลวงเข้ามาระเบิดปากอ่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะที่โครงการพระราชดำริเข้ามานะคะของชลประทานอยู่จน รู้สึกว่าพระองค์ท่านเสด็จอีกรอบนึงก็จะ ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละค่ะนั่นแหละโครงการพ่อตามพระองค์ท่านได้เสด็จตามมาดูโครงการที่ให้มาทำ
อืม
เสด็จที่โรงเรียนบ้านเกาะสะท้อนค่ะท่านได้มาดูตรงนั้นว่าเป็นยังไงพื้นที่ทั้งหมดที่ได้ทำมาเนี่ยแล้วผลที่ได้มาจาก
อืม
สองพันห้าร้อยสิบ นั้นไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ตำบลเกาะสะท้อนนะคะจะรวมไปทั้ง
ครับ
อำเภอตากใบนี้ เกือบ ก็หลายหลายหลายหมู่บ้านอยู่หลายพื้นที่อยู่ที่ได้จากโครงการพระราชดำริที่ที่หลังจากที่ว่าท่านเสด็จมาดู
ในพื้นที่ อืม ดูเหมือนว่าเรื่องระบบน้ำจะเป็นเรื่องสำคัญของคนบ้านเกาะสะท้อนมากนะครับ เท่าที่ได้พูดคุยกับพี่อัชลา ที่นี่มีปัญหาน้ำท่วมและน้ำเค็ม เมื่อก่อนในหมู่บ้านไม่มีระบบชลประทาน แตกต่างจากวันนี้ครับ
อันนี้คือไม้ไผ่
ที่ในหมู่บ้านมีคลองชลประทานเยอะมากครับ ผมอยากรู้ซะแล้วว่าทางชลประทานเขามีวิธีการจัดการน้ำอย่างไร
ไม่ร้อนมาก
พอมาพบกับคุณเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลก ผมก็ต้องอึ้งไปกับปัญหาเรื่องน้ำอีกครับ ที่จังหวัดนราธิวาสไม่ได้มีแค่ปัญหาเรื่องน้ำท่วมและน้ำเค็ม แต่ยังมีปัญหาเรื่องน้ำอื่นๆอีกด้วย ในลุ่มน้ำโกลกเพียงหนึ่งลุ่มน้ำต้องเจอปัญหาถึงสี่น้ำสามรสเลยนะครับ ผอ.ครับ ผมอยากเรียนถามนิดนึง
ครับ
สี่น้ำสามรสเนี่ยคืออะไรอะฮะ
สามรสก็คือเรามีทะเลก็คือน้ำเค็ม
ครับ ครับ
นะครับเรามีแม่น้ำโกลก
ครับ
ซึ่งเป็นต้นน้ำจากอำเภอแว้งไหลลงมาก็เป็นน้ำจืด
ฮะ
นะครับรสจืดรสเค็ม
ครับ
เรายังมีพลุ
ครับ
นะครับซึ่ง มีสภาพเป็น นะครับน้ำที่ไหลออกออกจากพลุนะครับแล้วก็เจอสารชนิดหนึ่งนะกรดกำมะถันนี้ก็ทำให้เป็น น้ำเปรี้ยว
ครับ
นะครับแล้วก็มีสามรสก็คือเค็ม จืดเปรี้ยว
ครับ
นะครับสี่น้ำสี่น้ำสี่ก็คือในเรื่องของสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของลุ่มน้ำกุโลกนี่นะครับก็จะมีอยู่สี่อย่างก็คือในเรื่องของน้ำท่วมและอีกส่วนหนึ่งในหน้าแล้งหลังจากที่เราขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วยังมีเรื่องของน้ำทะเลหนุน
อืม หนุนอีก
นะครับลุกล้ำเข้ามาตามลำน้ำอีกปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำเปรี้ยว
ครับ
น้ำเปรี้ยวก็คือน้ำที่ไหลออกมาจากพุตัวแดงเนี่ย
ก็เลยเป็นที่มาของน้ำสามรส
สี่น้ำสี่น้ำสามรส
โอ้
ครับ
ที่บ้านเกาะสะท้อนเป็นพื้นที่ตอนปลายของแม่น้ำโกลกครับ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมาพบปัญหาเรื่องน้ำท่วม พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริให้เกิดโครงการชลประทานมูโนะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีการขุดคลองมูโนะเพื่อระบายน้ำในฤดูน้ำหลาก ส่วนปัญหาเรื่องน้ำเค็มได้พระราชทานพระราชดำริให้สร้างคันกั้นน้ำและอาคารบังคับน้ำในคลองที่เชื่อมต่อกับทะเล เพื่อป้องกันน้ำทะเลหนุนเข้ามายังบ้านเกาะสะท้อนและพื้นที่อื่นๆ
โครงการชลประทานหมู่โนะ เมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วจะมีประโยชน์รวมกันหลายด้าน เช่น ป้องกันน้ำเค็ม การระบายน้ำ การเก็บกักน้ำจืดไว้ใช้เพื่อการชลประทาน โครงการนี้มีอาคารสำหรับการควบคุมน้ำจำนวนมาก เพื่อให้การระบายน้ำ การเก็บน้ำ และการส่งน้ำไปให้พื้นที่เพาะปลูก ช่วงเวลาต่างๆกันนั้นเป็นไปด้วยดี และเกิดประโยชน์กับพื้นที่ทั่วไปอย่างทั่วถึง จึงสมควรจัดทำคู่มือขึ้นไว้ใช้ปฏิบัติ และแนะนำกลุ่มราษฎรที่เกี่ยวข้องให้ทราบต่อไป
โครงการชลประทานมูโนะถือเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ โครงการแรกในภาคใต้ พระองค์ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริถึงโครงการนี้ด้วยพระองค์เองถึง สี่สิบห้า ครั้งในช่วงเวลา ยี่สิบ ปี เมื่อทรงแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งได้ แต่อีกปัญหาก็ตามมาครับ
จากการที่พระองค์ท่านได้พัฒนาดิน แล้วก็ พัฒนาน้ำ น้ำน้ำน้ำพรุน้ำเปรี้ยวเนี่ยโดยเอาน้ำดีมาไล่น้ำเสียน้ำเปรี้ยวเนี่ยก็ปรากฏว่า ไอ้บางทีก็ต้องตัด คลองใหม่มาเชื่อมคลองต่อคลองเนี่ย
ครับ
เออได้ไปผ่านในหมู่บ้านผ่านบ้านของราษฎร
ครับ
ก็มีครั้งหนึ่งถูกราษฎรร้องเรียนบอกว่าเราจะแจ้งความพระเจ้าอยู่หัว <laughs> พระเจ้าอยู่หัวก็เลยทรงงงเหมือนกันเอ๊ะแจ้งความเรื่องอะไรบอกเมื่อก่อนนะที่บ้านเรา ปลูกอะไรก็ได้ขึ้นเพราะดินไม่เปรี้ยวเฉพาะบ้านเราไม่เปรี้ยวที่อื่นเปรี้ยวน้ำในบ่อของเราก็จืดยังกินได้ดีแต่พอโครงการของท่านเข้ามาน้ำในพรุไหลผ่านมาเนี่ยบริเวณดินดินบริเวณบ้านเนี่ยเปรี้ยวปลูกอะไรไม่ได้แล้วก็น้ำในบ่อนี่ก็
ปลูกอะไรก็ได้ เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวกินไม่ได้เจ้าอยู่ทรง ทรงงงเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ามีจริงเหรอ
ต่อไป หมู่เจ็ด ต่อไป
ความเดือดร้อนของราษฎรสำคัญกว่าคำพูดต่อว่าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงกลิ้ว แต่กลับต้องการค้นให้พบต้นตอของปัญหาจริงๆ
พระเจ้าอยู่หัวบอกพาเราไปดูได้ไหมบอกได้ <laughs> ก็เราพาไปเดินเป็นกิโลเหมือนกัน <laughs> ไปดูก็ส่งตักน้ำในบ่อแล้วทรงชิมเองโอ้ปรากฏว่า เปรี้ยวจริงๆ
เปรี้ยวจริง
โอ้ต้องเรียกกรมพัฒนาที่ดินเรียกชลประทานมามันเพราะอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงเออแล้วตอนหลังก็ทรงแก้ไขได้แล้วพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปในพรุ ก็ต้องตักน้ำในพรุมาทรงชิมเอง เนี่ยเพราะอยากจะรู้หลังจากชาวหลังจากนักนักวิชาการเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำนี้มี พี เอช ดี อย่างงู้อย่างนี้เปรี้ยวแค่นั้นแค่นั้นระดับอะ พระองค์ท่าน
ชิม
ชิมเอง
ถึงปัญหาในลุ่มน้ำโกลกจะพบปัญหาสี่น้ำสามรสจนเป็นอุปสรรคต่อการทำเกษตรกรรมของชาวบ้าน แต่ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้มีการขุดคลองระบายน้ำมูโนะและคลองระบายน้ำหลายสายจนกระจายทั่วพื้นที่ และก่อสร้างประตูระบายน้ำด้านปลายคลองที่ช่วยระบายน้ำในฤดูน้ำหลาก ในขณะเดียวกันก็จะรับน้ำจืดจากแม่น้ำโกลกมาเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ ทั้งยังสามารถกั้นน้ำเค็มไม่ให้ทะลักเข้ามาพื้นที่เกษตรกรรม ในคลองสายหนึ่งจึงเป็นเหมือนคลองอเนกประสงค์ที่สร้างประโยชน์ให้แก่เกษตรกรได้ทั้งปีครับ ส่วนปัญหาน้ำเปรี้ยวที่ไหลจากพรุโต๊ะแดง พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริให้มีการแยกน้ำเปรี้ยวและน้ำจืดออกจากกัน ด้วยการขุดคลองคู่ขนานกับคลองมูโนะ เพื่อดักน้ำเปรี้ยวที่จะไหลออกมาจากพรุไม่ให้ลงคลองมูโนะ แล้วระบายออกมาทางด้านท้ายของประตูปลายคลองมูโนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้วิธีการง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่สามารถแก้ปัญหาน้ำได้ทั้งระบบ และทำให้ราษฎรของพระองค์
อันนี้มันอะไร
มีชีวิตที่ดีขึ้น
อันนี้เป็นกาบหมากครับผม
จนโครงการชลประทานมูโนะเป็นต้นแบบให้เกิดการพัฒนาในลุ่มน้ำอื่นๆ
เอาเอาไปทำ ลุงครับ
ที่มีสภาพปัญหาคล้ายคลึงกัน
ตอนสมัยที่ว่าเรายังทำนาอยู่นะครับ
อย่างเช่น โครงการชลประทานบางนาลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มันเท่ากับว่าดินที่เรายืนอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยคือคือ ขุดมาจากตรงนี้ครับผม
โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ขุดในเนี่ยเหรอ
ครับนี้
โครงการพัฒนาพื้นที่พุแคแคอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นี่เนื้อหวานไหมนี่เป็น
เท่ากับว่า ยี่สิบ ปีตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือสองฝั่งของเราก็จะได้ใช้ประโยชน์อย่างค่อยๆเพิ่มมากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับตรงนี้ก็ การทำการเกษตรนะครับราษฎร ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะเป็นคนตอบคำถามได้ดีที่สุดนะครับ
อืมเขาเป็นไง happy มีความสุขกันหมด
ว่าเขาเขาเขาประสบผลสำเร็จไหมเขาดีขึ้นไหมอย่างไร
อืม
นะครับตรงนี้ก็คงต้องให้ราษฎรเป็นผู้ตอบเอง
ครับ
ถึงจะได้คำตอบที่แท้จริงครับ
ผมนึกถึงรอยยิ้มของชาวบ้านเกาะสะท้อนที่ช่วยกันเกี่ยวข้าวเมื่อเช้า ก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะครับว่า โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำประสบความสำเร็จมากเท่าใด
สองข้างนี้ไปหมดเลย
แต่ยังมีบุคคลอีกคนที่น่าจะบอกเล่าถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต
อันนี้นี่อะไร
หลังจากที่เขาได้พบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยบังเอิญว่าเป็นอย่างไร
ควายเลี้ยงวัวอยู่แถวนี้ เมื่อ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่ว่างเปล่าทำอะไรไม่ได้ข้าวก็ไม่เคยทำ คือปุ๋ยปุ๋ยเคมีนี่ไม่ค่อยใช้
อืม
ลุงจันชาญแท้เป็น
ก็ไปเอาเลี้ยงสัตว์ไว้
อ๋อสัตว์ผมจะเลี้ยง
เจ้าของสวนเกษตรผสมผสานแห่งหนึ่งในบ้านโคกอิฐ
มะนาวมะนาวอ่าอันนี้สมุดดินเปรี้ยว
อำเภอตากใบครับ
อ่า
อืม
หรือมะพร้าวน้ำหอม
เอ้า
ทางนี้ก็ได้สอยไม้สอย เขาเรียก
อืม
พอไปถึงลุงจันก็ใช้ให้ผมเก็บมะนาว
ภาษาเราไม้เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ในสวน
ไม้เกี่ยวอ๋อไม่เกี่ยวอ่า
ผมไม่ได้หวังอะไรมากหรอกครับ ขอแค่ฝากท้องไว้กับลุงจันสักมื้อหนึ่งละครับ
เก็บเลยเก็บเลยนั่นชอบมันเองด้วยนั่น
ลุงจันเล่าว่าสมัยก่อนที่ดินบริเวณนั้นปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยครับ เพราะดินเปรี้ยวและน้ำก็เปรี้ยวเป็นบริเวณกว้าง ทุ่งนาเป็นเพียงที่โล่งๆ ชาวบ้านปล่อยวัวปล่อยควาย แทะเล็มหญ้าตามประสา ชาวบ้านลำบาก ข้าวไม่พอกิน ถึงกับต้องขุดมันขุดกลอยขึ้นมากินครับ เพื่อจะได้ประหยัดข้าว จนวันหนึ่งลุงจันทร์ได้พบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยบังเอิญ และหลังจากนั้นชีวิตของชาวบ้านแถบนั้นก็เปลี่ยนไปครับ ภาพของชายกลางทุ่งนา นุ่งผ้าขาวม้าเพียงผืนเดียว ออกมารับเสด็จด้วยความสงสัย ว่าพระเจ้าแผ่นดินมาทำอะไรถึงที่กันดารแห่งนี้ แม้ลุงจันทร์จะยืนยันว่าเส้นทางนั้นไม่สามารถไปได้ เพราะน้ำลึกและไม่มีสะพานข้ามไป แต่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ก็จะเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงศึกษาปัญหาให้ถึงแก่น
พอท่านจะกลับท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปอีกอาทิตย์หนึ่งจะไปทางโน้นให้ได้ ท่านบอกอย่างนั้นท่านก็กลับพอถึงตอนกลางคืน ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนมีท่านนายอำเภอมาปลุกผมขึ้นว่า ได้คุยอะไรบ้างกับท่านในหลวง ผมบอกว่า ท่านในหลวงว่าจะไปทางคุกในให้ได้ อ่าอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็ปรากฏว่าพอรุ่งเช้าขึ้น รถขององค์การรถของรพช บรรดารถแทรกเตอร์รถดัมมาทำถนนนี้เสร็จสามวันเสร็จ จากนี้ไป
อืม
ทำเสร็จ ท่านก็เสด็จภายในเจ็ดวัน
ถึงจะเสด็จพระราชดำเนินเพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำแต่พระองค์ก็ไม่สนพระทัยเพียงแค่ปัญหาเดียว ถนนหนทางและระบบสาธารณูปโภคได้รับการพัฒนาและความเจริญเข้าสู่หมู่บ้าน พื้นที่ของลุงจันทร์ทำการเกษตรได้ จากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวและถอย
ได้พระราชทานแนวทางแก้ปัญหาสี่น้ำสามรสและแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวควบคู่กันไป
นี่อะไรเนี่ย
ข้าวที่
โอ
อายุ
้
ดูสิครับว่าลุงจันทร์อวดข้าวที่ลุงปลูกและเก็บมาหลายปี
เมื่อก่อนเขา
จนผมแทบจะไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่า
อย่างนี้แหละลงนี่มาพอพอลงมาถึงตรงนู้นพอของใหม่มาก็
คนอย่างลุงจันทร์เคยขุดมันขุดกลอยมากินแทนข้าว
มากองทัพลงบนของนี้อีกก็ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อ๋อก็
นี่นี่เลย
นี่ข้าว ไม่เหมือนที่ที่ผมกินที่กรุงเทพเลย
ทำไม
อืมอืมที่กรุงเทพที่ผมกินมันขาวๆกว่านี้ไง
กว่าข้าวจานนี้จะมาถึงท้องผมผมก็ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายข้าวจานนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นข้าวที่ได้จากน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะช่วยเหลือให้ราษฎรของพระองค์ปลูกข้าวได้ทำกินได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาหารมื้อนี้ไม่ได้ทำให้ผมแค่อิ่มท้องแต่อิ่มไปถึงใจเลยล่ะครับ